ครับผมสวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับผมคลิปนี้เดี๋ยวเรามา เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า ลาแล้วนะ ลาแล้วนะหนองแสง นะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไป เที่ยวไหนอีก เดี๋ยวเก็บเสื้อผ้ากันเด้อ เราก็ ไม่เอาเสื้อผ้าไปเยอะหรอกครับผมเนาะ เดี๋ยวก็ต้อง กลับมาอีกอยู่ดีนะครับผมเสื้อผ้าอยู่โน่นก็มีนะ เสื้อผ้าอยู่พุ่นก็มีเอาแต่เสื้อผ้าที่แบบว่าที่ชิดชอบใส่ประจำ ก็จะเป็นพวก เกงขาสั้น นะครับ เกงขาสั้น หรือว่าชุดทางการไปจักหน่อยนึง นะครับ ก็ <coughs> นี่ละ เกงในบ่ให้เบิ่งดอก เจ้าอยากเบิ่งเกงในบ่ เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าเราจะไปไหน ดี นี่เก็บเสื้อผ้า นะ เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าแล้วนะคะ นี่ครับผม <coughs> ล็อกแน่นโพด นะครับ เดี๋ยวพับเสื้อผ้านะ พับเสื้อผ้าไม้แขวนเสื้ออยู่ที่โน่นไม่รู้ว่ามีใคร ซักผ้าให้หรือยังนะ ครับ อยู่ที่โน่นก็มีเสื้อผ้านะครับอยู่ที่โน่นมีเสื้อผ้า อยู่นี่เราก็ไม่ได้เอาไปเยอะนะครับเนาะ เพราะว่า เราก็จะไปไปมามา อยู่แบบนี้แหละครับผมก็ ห่วงบ้านกับห่วงนะครับผม ต้องคุณก็ต้องไปนะครับ <laughs> ห่วงทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า ลาแล้วนะหนองแสง นะครับผมเดี๋ยวก็ เก็บเสื้อผ้าอย่างนั้นแล้วก็จะไปหาย่อยๆเนาะ ก็จะไปหาย้อยๆ <coughs> ไปลาย้อยๆก่อนนะ ครับเก็บเสื้อผ้าแล้วก็สิไปลาย้อยๆส่วนมากก็จะเป็นกางเกงขาสั้นเอาไว้ไปออกกำลังกายที่โน่นนะครับผมเนาะ ส่วนมากแล้ว กางเกงขาสั้นนี่นะครับผม เอาไปใส่ออกกำลังกาย ผมก็ไปไหนมาไหนก็ จะใส่เสื้อผ้าแบบสบายๆนะครับผมเราไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมาก นะ ครับไม่ต้องพิธีรีตองอย่างไรนะครับผมนี่เสื้อมั่งมี <laughs> เจ้านายเจ้านายเจ้านาย มั่งมีนะเจ้านายเนี่ยเสื้อมั่งมีเสื้อมั่งมีนะเจ้านาย นะครับถ้าพี่อ้อมดูอยู่ก็ อยากให้รู้ไว้นะครับเนี่ยเสื้อมั่งมี <laughs> เดี๋ยววันนี้ใส่เกงขาสั้นไปดีกว่าเนาะ ใส่ขาสั้นไป นะ ก็ขาสั้นก็1 2 3 4 ตัว นะครับ เสื้อผ้าที่จริงเสื้อผ้าผมอยู่โน่นก็มีนะอยู่ที่กกอกก็มีนะครับผม ก็เราก็จะได้ไม่เอาเยอะอันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าที่ใส่ประจำ จะขอเป็นเสื้อผ้าแบบใส่สบายๆมากกว่านะครับผม ใส่สบายๆมากกว่าเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋านะครับผม เอาแบบใส่สบายๆไม่เป็นคนที่แบบว่า ช่วงนี้มันหน้าร้อนเนาะเราไม่ใส่เสื้อผ้าหนาๆนะ ใส่สบายๆนะ เสื้อตอนนี้ใส่เบอร์ L ได้แล้วนะ ตอนนี้ใส่เสื้อเบอร์ L ไม่อึดอัดเนี่ยอย่างเงี้ยตัวนี้เบอร์ L ก็เริ่มหลวมแล้วนะครับผมข่อยจอยลงนี้นี่ <laughs> ชิดผอมลงนะ นี่ชิดผอมลงนะแต่ว่าชิดอ้วนนะชิดผอมลงนะ เนี่ยเสื้อแต่ก่อนนี้คือช่วงที่แบบว่าก่อนที่ลดน้ำหนักนะ ก่อนลดน้ำหนักก็ใส่ XL นะ เอาเก่งได้ไหม ใส่น้ำกัน เดี๋ยวเก่งได้ ก็เราก็ เตรียมตัวนะครับผม ก็เตรียมตัวจะไป ที่กกอกนะครับผมเนาะ เกงในก็ม้วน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  ว่างปั๊บ เกงใน พอแล้ว รอบนี้ก็ขนไปแค่นี้นะครับเราไม่ได้ไปเที่ยวไหนเราไปที่กกอกนะครับไปบ้านนะครับ อยู่ที่โน่นก็มีเสื้อผ้านะครับผม อยู่ที่นี่เราก็ไม่ได้ขนอะไรไปเยอะนะครับผมเนาะ มีเสื้อผ้า เตรียมพร้อมนะครับผม เตรียมพร้อมเดินทางนะครับเรียบร้อยแพ็คกระเป๋าเรียบร้อยแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะเดินทางนะครับผมเนาะแต่ก็คงจะอีกสักพักนึงนะครับบ่ายๆนะ ก็ ต้องไปหาพ่อหาแม่นะครับผม ก็เก็บบ้านนิดนึง นะครับเก็บกวาดบ้านเก็บอย่าง จัดแจงอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม วันนี้พี่เหลี่ยมเขาก็ไปช่วยพี่วินะครับผมไปช่วยพี่วิ ไปช่วยพี่คนหนึ่งที่เขาเคยมาทำฝ้าให้นะครับผมก็ถือว่าทำงาน แบบเขาเรียกว่าอะไรทำงานเอาแรงกันนะครับผม ทำงานเอาแรง ก็พี่เขาเคยมาช่วยที่บ้าน พี่เหลี่ยมก็เลยไปช่วยคืนนะครับผม โอ้ ก็บเสื้อผ้ากันเด้อพวกเจ้าก็ได้ เก็บข้าวเก็บของก่อนนะครับผมเนาะ ก็ นี่ครับผม ยุคนี้ก็นอนแบบนี้ไปก่อนนะครับผม ยังไม่มีตังค์ซื้อเตียงนะครับ เดี๋ยวเอาตังค์ เดี๋ยวเก็บตังค์สักพักหนึ่งค่อยซื้อเตียงนี่นะครับ ห้องนอนผู้บ่าวครับผมผ้าห่มกับท่านได้เก็บ นะครับผ้าห่มกับท่านได้เก็บมาผู้บ่าวครับผมโสดครับผมเพียงสิระบบมีคนเก็บที่รับที่นอนให้เนาะก็จะอยู่ในสภาพนี้แหละ ห้องนอนผู้บ่าว เนาะ <laughs> เราก็จะนอนสภาพนี้ไปก่อน นะครับเดี๋ยวรอตังค์ เดี๋ยวตังค์ YouTube ออกเนี่ย เดี๋ยวตังค์ YouTube อะไรออกก่อนเดี๋ยวเราก็ค่อยซื้อเข้าบ้านทีละเล็กทีละน้อยค่อยๆทำไป นะครับผม ก็ ซื้อทีละอย่างสองอย่างกันนี่ก็ แก๊สแล้วแต่ยังไม่ได้ทำครัวก็ยังแปลกใจตัวเองกูจะซื้อมาทำไมวะ ครัวก็ยังไม่มี <laughs> บางทีก็แปลกใจแต่ว่าคือมันมี แล้วก็ นะผ่อนเอาครับบ่ได้ซื้อเงินสดครับผม ผ่อนเอาครับค่อยๆซื้อค่อยๆเฮ็ดค่อยๆสร้าง เดี๋ยวอีกจักหน่อยมันก็เป็นบ้านที่สมบูรณ์ นะครับเป็นบ้านอะไรที่สมบูรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ผมก็จะนะผมก็จะปูกระเบื้องยางเหมือนกับที่กกอกนั่นแหละ ปูกระเบื้องยางตอนนี้ยังไม่ได้ปูกระเบื้องยางยังแบบว่าเรายังไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเติมนะครับเพราะว่ากระเบื้องยางเราก็ ยังไม่ได้มาใส่เนาะ แต่จังสันค่อยเฮ็ดค่อยๆสร้างไปครับผมแต่ว่าอะไร จัดเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับผม ฝ้ากระทะลุเรียบร้อยแล้วนะครับผมฝนตกหลังคาหัว <laughs> นะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่รั่วนะครับผมตอนนี้ก็ตกมาหลาย ผมมาอยู่นี่ก็ตกปล่อยๆนะ ก็ตกอยู่นะครับตอนนี้ไม่รั่วแล้วหลังคานะครับเดี๋ยวก็จะซ่อมแซมฝ้าเฟออะไรให้มันเรียบร้อยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวจะไปอาบน้ำเก็บข้าวเก็บของแล้วก็ไปอาบน้ำแล้วก็เดินทางแล้วล่ะครับผมเนาะก็ไปบอกลา คุณพ่อคุณแม่นะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับผมคุณนะ พอยทนกันนอนหงห้าหงหน้า คุณนะ พอยทนนอนเว้นอยู่ไตคุณนะโอเคครับ